Serenity Concierge ผู้ช่วยส่วนตัวเสมือนจริงเพื่อการพักผ่อนเหนือระดับ แนวคิดหลัก Serenity Concierge คือระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวเสมือนจริงที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การพักผ่อนของแขกให้เหนือกว่าที่เคยมีมาด้วยการใช้ เอ ไอ ขั้นสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยในการมอบบริการที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคลอย่างไม่เคยมีมาก่อนในโรงแรมประเทศไทย รายละเอียดบริการ Serenity Concierge จะถูกติดตั้งในทุกห้องพักในรูปแบบของจอสัมผัสอัจฉริยะที่ผนังหรือเป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของแขก การแนะนำและข้อมูลเชิงลึกแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งที่ปรับให้เข้ากับความสนใจของแขก โดยอิงจากข้อมูลที่ เอ ไอ รวบรวมได้พร้อมแสดงรีวิวและเส้นทางแบบเรียลไทม์ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศข่าวสาร หรือกิจกรรมพิเศษของโรงแรมเป็นล่ามแปลภาษาได้หลากหลายภาษาเพื่อช่วยสื่อสารกับพนักงานโรงแรม การแนะนำและข้อมูลเชิงลึกแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกับพนักงานโรงแรม การจัดการความสะดวกสบายในห้องพักควบคุมระบบไฟอุณหภูมิผ้าม่านและความบันเทิงภายในห้องพักผ่านคำสั่งเสียงหรือสัมผัสรวมถึงการแจ้งความประสงค์พิเศษ การแนะนำและข้อมูลเชิงลึกให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศข่าวสารหรือกิจกรรมพิเศษของโรงแรม สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้ง เป็นต้น โปรแกรมการนอนหลับส่วนบุคคล สามารถแนะนำโปรแกรมช่วยการนอนเช่น เสียงธรรมชาติบำบัดนิทานก่อนนอน หรือการปรับแสงสว่างในห้องให้เหมาะสมเพื่อช่วยให้แขกนอนหลับได้ดีขึ้น การจัดการประสบการณ์หลังการเข้าพัก เอ ไอ จะเก็บข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของแขกหลังการเข้าพัก เพื่อนำมาปรับปรุงบริการในอนาคตส่งคำแนะนำพิเศษหรือโปรโมชั่นสำหรับแขกที่กลับมาพักอีกครั้ง โดยอิงจากความสนใจเดิมการนำเทคโนโลยีและ เอ ไอ มาใช้เป็นเครื่องมือในการให้บริการ บริการ Serenity Concierge จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี โรงแรมจะถูกมองว่าเป็นผู้บุกเบิกในการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มายกระดับการบริการในอุตสาหกรรมโรงแรมในประเทศไทย แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าและทันสมัยความใส่ใจในรายละเอียดและความเป็นส่วนตัวแขกจะรู้สึกว่าโรงแรมเข้าใจและใส่ใจในความต้องการส่วนบุคคลอย่างแท้จริง มอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครและปรับแต่งเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะซึ่งแตกต่างจากการบริการแบบทั่วไปความสะดวกสบายและความไร้รอยต่อ การใช้ เอ ไอ ช่วยให้การเข้าถึงบริการต่างๆเป็นไปอย่างง่ายดายและรวดเร็ว Serenity Concierge ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำเทคโนโลยีมาใช้ แต่เป็นการสร้างสรรค์ประสบการณ์การพักผ่อนรูปแบบใหม่ที่เน้นความเข้าใจในตัวบุคคลความสะดวกสบายไร้รอยต่อ และการบริการที่คาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งจะทำให้โรงแรมโดดเด่นและสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ